ชอบกางเกงมันมากเลย
เจอน้ำมวยเหรอ
ขอยืนเล่นบังฮอตกันนะ
แล้วไปยืนทำไม
ไม่ได้ฉาก
ทำไมไม่เปิดช่องให้เขาไปยืนทำไม
มี มีคลิปมีคลิป ได้
สวยมาก
โอ้ยเปียกไม่วิ่ง
มาแล้ว
เอมาก่อน เล่นซาเล่นลงก่อนลงก่อน ปาดนะเก็บปาดได้ กดจริงวะ
สวย
สวย สวยว่าสวย
อย่าเรียกอ้วนได้ไหมพี่ไม่รู้อ้วนไหนวะเอ๋ลงไปแม่งสามอ้วนเลยเนี่ย พี่ไม่รู้จะไม่รู้จะพี่มองไปหมดเลยนะมีสามคนเนี่ย
เกียงว่าง กดเลยพี่
ใส่พี่ใส่
แน่นพี่
เสียง
ระวังระวัง
ไม่ได้คืนนะพี่เอกเหนื่อยโอเค
สวยสวย ชิวอะ ยืดไป
ตะเกียงขยับมาตะเกียงเออ
เกียงเกียง
เปลี่ยน
ข้าม สวย
เดี๋ยวนะ
นิ่งๆ
ตะวัน เสียบอลง่ายตะเกียง โอ้สั่งเลยอ้วน
ตามเร็วเปลี่ยนโก้เปลี่ยน
ปาดตรงกลางนี่ ให้ งานเยอะ
ไป
แล้ว
ไป
ระวังระวัง
ไป หลังเข้า จีนวันนี้ตอนบ่าย
เร็ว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 ใหญ่เร็วเร็ว
อ่า
กดสวย
ต่อต่อบอลไม่ตายมัน
แขนนะใครแขนนะ
เตะเตะเตะ เตะไปนะเพียงหมดแล้ว ทำติด สวย สวยสวยสวย สวยสวยสวย เรียบร้อยตัดเรียบร้อย ทำได้ทำ สวยติดเปียกว่างเปียกว่าง เตะแคบแล้ว เรียบร้อยสีฟ้าครับ อันนี้ไม่ตายอยู่ เขาอยู่ตรงไหนวะ ตายเป็น
โอ้ออกบอลเลย
ได้ค่ะ
โอ้ถ้าเป็นลักบี้เข้าแล้วเนี่ย ฉีกไป
เนี่ยนั้นเซฟไว้อีกโฟลเดอร์หนึ่ง
เลยเจ็บมากป่ะ สารจะทำเล่นพี่เอาจริงหน่อย เดี๋ยวจับให้มัน ทำหน้าที่
เยี่ยมมาเยี่ยมเยี่ยม
ไปพี่ก่อน มาเร็วเร็ว ลองทับตำแหน่งกันดูด้วยดูด้วย
ยืดมายืดมา
สันยืดยืดดิยืดดิ
มา ไป
ทำอ้วนทำ ใหญ่สุดใหญ่สุดซ้ายใครซ้ายใคร
ทันแน่นทันแน่น ไป แลบสวยกด
โอ้ยใหญ่
แลบสวยกด
โอ้ยใหญ่ ไม่ได้โดนมึงนะใหญ่เมื่อกี้ไม่ต้องดีใจ ใหญ่ไม่ต้องดีใจนะมึงไอ้เหี้ย
มึงเข้าบ่
เตรียมยิงเข้า
ใหญ่บอกให้เครดิตผมหน่อยก็ได้ ทำบาปเยอะ ผมเป็นคนชาร์จอะไรก็ว่าไป
แหมเลือกเลือกให้พี่เอกจับกับทีมใหญ่ๆอยู่นะที่ถนัดอะ ฉลาดได้ไหม
เอกหลังมีนะพี่ เฮ้ย หลังเข้าหลังเข้า
ยาวเกินยาวเกินเมื่อกี้ลูกเนี้ย
ซ้าย สันตามเออสันสวย เฮ้ยเข้าเฮ้ย
เข้าเข้า
สวยพี่สันตามอย่างกี้พี่
ยัดเยียดให้ผมเป็นคนแบบนี้ ไม่เคยทำเลยนะ
เฮ้ย
ตำแหน่งเลยกูเลย
ขวา
ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่เสาสอง
จังด้วยหน้าตาจริงจังด้วย
ใหญ่เสาสอง วิ่งเข้าโกเลยเมื่อกี้
เล่นเล่นเล่นกล้าเล่น
ซ้ายเลย
เฮ้ย สวยใหญ่สวยไหม สวยใหญ่สวย
สันเรียกดิไป
สันเรา โอ้พลังควายป่า
เรียกดิไป
โอ้พลังควายป่า
ไปได้ เดินหน่อยเดินหน่อย
เข้าบอล
วิ่ง
มาใหญ่ตามใหญ่เขายิงใหญ่เขายิง
เดินเดิน
อย่าพูดอะไร นั่นแหละ ให้อ้วนให้
เอาตะเคียงทำไมมาอีกอะ
ปล่อยพี่ปล่อย
กินวิทย์ไปไหม
กินแล้วสองคนกินใช่ไหมสามเติมหน้าไม่เติมนะไม่เติม อ๋อคุยใช่ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้เราเกมไหนแล้ว
เกมหนึ่งเกมต่อไปเลยพี่ลงเลย
เอาเอาไม่ใช่พักแล้วบอก
พักกันแล้วไง
อ๋อ นี่ไอ้อันนี้ตารางเอ
ประมาณนั้นแต่มันเลท
ดันเบรกมาพี่เดี๋ยวคนนึง
เฮ้ย
ยืนดับเป็นฟุตบอลเลยนะ
เรียบร้อย ตัวทำเองได้
มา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 
หมดเวลาแล้ว
พี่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 บีไว้ออกข้างนะ
จบ มามา สวยสวยสวย
สองตายสองตาย สองตาย
เจ๊ใจเย็น นี่น็อกสองตายอยู่มุกกี่นาทีแล้ว
สองตายแล้ว
หมดเวลาแล้วค่ะ
สองตายสองตาย เอาลงได้เลยครับสีฟ้าเลย
ทำไมได้สามเกมเราวันนี้